คนสวยของลุงทนนิดเดียวนะ ลมเย็นใต้ต้นมะม่วง ตรงสูตรนี้ถ้าเข้าใจหลักการนะเมมันจะง่ายเหมือนปอกกล้วยเลย เสียงทุ้มนุ่มของลุงพัดดังขึ้นเบาๆพลางยื่นดินสอไปแตะตรงโจทย์ฟิสิกส์ข้อหนึ่งบนกระดาษที่เริ่มยับเพราะสายลมแรงใต้ต้นมะม่วงหลังบ้าน เมย์มองตามปลายดินสอนั้นเหม่อเล็กน้อยก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองคนพูด เมย์ยังไม่เข้าใจตรงนี้ค่ะตรงแรงเสียดทานเนี่ยหนูงงว่าทำไมต้องลบออกด้วยอะคะลุง ลุงพัดยิ้มบางๆมันเป็นแรงต้านลูกนะถ้าไม่ลบออกมันจะดูเหมือนว่าแรงส่งมันมากเกินจริงเข้าใจไหม เมย์พยักหน้าเบาๆก่อนก้มลงจดต่อดวงตากลมสวยแอบเหลือบมองลุงเป็นพัก หาหะ ชายวัยเกือบห้าสิบผิวเข้มจากแดดสวนใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวพับขึ้นเผยแขนล่ำๆที่ดูอบอุ่นเกินคำว่าลุงนั่งชันเข่าข้างหนึ่งข้างเธอแค่คืบเดียว เธอไม่เคยรู้ตัวเลยว่าการนั่งเรียนกลางแจ้งมันจะทำให้ใจเต้นแรงได้ขนาดนี้ ลุงเคยสอนวิทย์ให้เด็กมัธยมนานสิบกว่าปีแต่ไม่เคยมีลูกศิษย์คนไหนถามน่ารักขนาดนี้มาก่อนเลยนะเขาหันมาพูดขำๆพลางยื่นน้ำสมุนไพรเย็นใส่แก้วเหงื่อเกาะให้อย่างใจดี เมย์ยิ้มกว้างรับน้ำมากินแล้วเงยหน้ามองเขาอย่างไม่รู้ตัว แล้วแบบนี้หนูจะไม่หลงลุงได้ยังไงล่ะคะ คำพูดมันหลุดออกมาจากใจโดยไม่ได้ตั้งใจ ลุงภัทรนิ่งไปนิดมองตาเธอด้วยสายตาอบอุ่นแต่สั่นไหวนิดๆก่อนหัวเราะกลบเกลื่อนเด็กคนนี้พูดแบบนี้ลุงเขินแย่เลยนะ แต่เขาก็ไม่ปฏิเสธ ใกล้กันอีกนิดหัวใจก็ไม่อยู่สุข เสียงนกกระจิบร้องเบาๆกับสายลมเย็นๆในยามบ่ายทำให้ใต้ต้นมะม่วงกลายเป็นมุมโปรดของเมย์ไปแล้ว เธอมานั่งรอพร้อมหนังสือเรียนตั้งแต่เที่ยงตรงเหมือนเด็กน้อยรอขนมทั้งที่รู้ว่าลุงพัดจะมาติวให้ตอนบ่ายโมง วันนี้ลุงพัดเปลี่ยนมาใส่เสื้อคอกลมสีเทาเรียบๆกับกางเกงผ้าขาสั้นที่ดูสบายๆแต่สำหรับเมย์แล้วมันไม่สบายเลย ใจเธอมันเต้นเร็วตั้งแต่ลุงยังเดินมาไม่ถึงด้วยซ้ำ วันนี้ลุงจะสอนเรื่องเวกเตอร์ต่อแล้วก็คณิตนิดหน่อยนะลุงพัดพูดพร้อมนั่งลงข้างๆเธอเหมือนทุกวันห่างกันพอประมาณแต่ไม่รู้ทำไมวันนี้มันดูใกล้เกินไปนิด ค่ะขอบคุณนะคะลุงเมย์เกรงใจจังเลยให้หนูช่วยรดน้ำต้นไม้แทนบ้างก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรลุงเต็มใจสอนเมย์ตั้งใจเรียนแบบนี้ลุงก็อยากช่วยน้ำเสียงนั้นทั้งสุภาพทั้งอบอุ่นจนเมย์ต้องเม้มปากแน่นหัวใจมันเหมือนกำลังละลาย ผ่านไปสิบนาทีเมย์จ้องสมุดไม่รู้เรื่องเธอจ้องแต่มือของลุงพัดที่กำลังเขียนอธิบายอย่างตั้งใจมือใหญ่ๆที่นิ้วเรียงสวยและเล็บสะอาดดูแลตัวเองดีแบบที่เธอไม่เคยเห็นจากผู้ชายวัยรุ่นคนไหนเลย และอยู่ดีๆก็มีเสียงฟ้าร้อง เมย์สะดุ้งลุงฝนจะตกเหรอคะ สงสัยจะโปรยหน่อยๆมั้งเดี๋ยวเราเข้าในเพิงไม้ดีกว่าจะได้ไม่เปียกลุงว่าแล้วก็ลุกขึ้นอย่างคล่องแคล่วก่อนยื่นมือมาหาเธอ มาเมเดี๋ยวลื่นนะ เธอเงยหน้ามองมือที่ยื่นมาแล้วค่อยๆวางมือลงไปบนมือเขา มือของลุงพัดอุ่นกว่าที่คิด ในเพิงไม้เล็กๆที่อยู่หลังต้นมะม่วงทั้งคู่หลบฝนอยู่ในความเงียบมีเพียงเสียงฝนพรำลงบนหลังคาสังกะสีบางๆที่ขับให้โลกทั้งใบดูนิ่งสงบ เมลุงพัดพูดขึ้นเบา หาหะ คะ ลุงดีใจนะที่เมมาอยู่บ้านนี้ลุงไม่เคยรู้เลยว่าความรู้สึกแบบนี้มันยังมีอยู่ เธอหันมามองเขาใจเต้นแรงจนแทบกลั้นหายใจ ความรู้สึกแบบไหนเหรอคะ เขายิ้มบางๆดวงตาคู่นั้นมองเธอแน่นิ่งแต่แฝงด้วยความสั่นไหว ความรู้สึกที่อยากให้ใครบางคนอยู่ใกล้ๆไปนานๆจะเอายังไงดีละเมเด็กสาววัยสิบแปดกับคุณลุงวัยสี่สิบแปดในบ่ายวันที่ฝนตกใต้เพิงไม้ที่ไม่มีใครอยู่ใกล้เลยสักคน แต่หัวใจกลับอยู่ใกล้กันเกินไปแล้วจริง หาหะ กลัวใจตัวเองหรือกลัวลุงจะไม่รู้สึก หลังจากวันที่ฝนตกเมก็รู้ตัวว่าหัวใจเธอไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอเริ่มรอคอยช่วงบ่ายของทุกวันรอเวลาที่ลุงพัดจะเรียกให้เอาหนังสือมานั่งเรียนใต้ต้นมะม่วงหรือบางวันก็เป็นใต้ถุนบ้านไม้เย็นๆหอมกลิ่นฟืนจากครัวไทยและกลิ่นกายอุ่นๆของลุงที่เธอเริ่มแยกออกจากกลิ่นธรรมชาติได้ชัดเจน และวันนี้ก็เหมือนเดิม เมวันนี้ลุงจะให้ลองทำข้อสอบเองนะลุงจะนั่งอ่านหนังสือรอแถวแถวนี้ลุงพัดวางข้อสอบกับนาฬิกาทรายลงบนเสื่อแล้วเดินไปนั่งพิงต้นไม้ โอเคค่ะลุงแต่ลุงห้ามหลับนะคะเดี๋ยวหนูโดนแอบแกล้งเมย์ทำตาโตแล้วหัวเราะเบา หาหะ ใครจะไปกล้าแกล้งเราแสบจะตายลุงพูดแล้วส่ายหน้าแต่ก็ยิ้มบางๆตามสไตล์ของเขา เมย์นั่งทำโจทย์ได้เพียงไม่กี่ข้อก็เงยหน้าขึ้นมองลุง เขานั่งไขว่ห้างเปิดหนังสือเก่าๆที่ขอบกระดาษเริ่มเหลืองแต่แผ่นนอกยามที่ลมหายใจเข้าออกสม่ำเสมอนั้นทำให้ใจของเธอสั่นแปลบอย่างไม่มีเหตุผล เขาจะคิดเหมือนเราบ้างไหมนะ เด็กสาววางดินสอแล้วค่อยๆคลานเข้าไปใกล้พอถึงตัวลุงเธอก็วางคางลงบนตักของเขาอย่างแนบเนียน ลุงสะดุ้งเล็กน้อยอ้าวเฮ้ยเม ไม่ขอยากพักเสียงเธอออดอ้อนเบาๆแถมยังหลับตาแกล้งทำเป็นเคลิ้ม แบบนี้มันไม่เหมาะนะเมลุงพูดเสียงเรียบแต่ฝ่ามือของเขากลับไม่ได้ผลักเธอออกเขาวางมือลงบนหัวเธอแทน ลุงหวงตัวเหรอคะเธอลืมตาขึ้นสบตาเขาใกล้จนได้กลิ่นลมหายใจของกันและกัน ลุงนิ่งไปนานก่อนจะถอนหายใจ ไม่ใช่หวงตัวแต่ลุงหวงใจ คำพูดนั้นกระซิบเบาแต่ดังชัดในหัวใจของเมย์ เธอลุกขึ้นนั่งข้างเขามองดวงตาคู่นั้นอย่างตรงไปตรงมา แล้วลุงรู้ไหมคะว่าคนที่ทำให้ลุงอยากหวงใจคือใคร สายตาของเธอไม่มีอะไรนอกจากความจริงใจและความรู้สึกที่แนบแน่นจนไม่มีเด็กสาวคนไหนในวัยเดียวกันจะกล้าสารภาพตรงๆขนาดนี้ ลุงพัดหลบตาเล็กน้อยแต่ยิ้มเศร้า เมย์ยังเด็กนะลูกลุงไม่อยากให้เมย์เผลอใจเพราะแค่บรรยากาศหรือความเหงา แต่หนูไม่ได้เหงาหนูแค่รู้สึกว่าลุงคือที่ปลอดภัยที่สุดในโลก และคราวนี้ลุงพัดไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้อีกเลย คืนนั้นเมย์นอนตาไม่หลับ ไม่ใช่เพราะคิดถึงข้อสอบ แต่เพราะคำว่าใจของลุงพัดมันวงเวียนอยู่ในอกของเธอไม่หยุดเลย คนละขั้วแต่ใจเดียวกัน วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวกว่าทุกวันเมย์ใส่เสื้อยืดบางกับกางเกงขาสั้นเดินเข้ามาหาลุงใต้ต้นมะม่วงอย่างเคย แต่วันนี้เธอไม่ได้เอาหนังสือมา ลุงพัดวันนี้ไม่อยากเรียนอะเมย์พูดเสียงใสพร้อมทำท่าเหนื่อยๆฟุบลงข้างลุง ลุงพัดหันมามองเด็กสาวตรงหน้าเหงื่อเกาะตามลำคอผมชื้นเล็กน้อยและผิวขาวอมชมพูที่โดนแดดบางๆดูสดใสเกินกว่าจะนั่งติวเลข ขี้เกียจแล้วเหรอเราสอบใกล้เข้ามาทุกวันนะ ก็แค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศค่ะเมย์เองคอส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ลุงไม่เบื่อเหรอที่ต้องเจอหนูทุกวัน ไม่เคยเบื่อลุงตอบนิ่ง หาหะ แล้วเมย์เลื่อนตัวเข้ามาใกล้มากขึ้นอีกนิดแทบจะชิดต้นแขนลุงลุงไม่เคยคิดว่าหนูน่ารักบ้างเลยเหรอ เสียงลมเงียบไปทันที ลุงพัดหันมามองเธอแววตาเขานิ่งมากแต่นั่นแหละมันน่ากลัวกว่าสายตาหวั่นไหวแบบเมื่อวันก่อน เมย์รู้ตัวไหมว่ากำลังพูดอะไรอยู่ เด็กสาวยิ้มขยับปลายนิ้วแตะเสื้อลุงเบาๆแกล้งทำปากยื่นหนูแค่พูดตรงๆไม่ได้แกล้งซะหน่อย ลุงพัดลุกขึ้นนั่งเต็มตัวจับไหล่เธอไว้เบาๆแต่นั่นพอให้เมย์รู้สึกเหมือนเขากำลังควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด ฟังนะเมย์ เสียงทุ้มต่ำของเขาดังใกล้ใบหูริมฝีปากลุงเกือบเฉียดแก้มเธอ ลุงเป็นคนที่ถ้าคิดจะรักใครแล้วจะไม่เล่น คำพูดนั้นหนักแน่นแต่กลับสั่นสะเทือนไปถึงในอกของเมย์ และถ้าเมย์ยังทำแบบนี้อีก มือใหญ่ข้างหนึ่งของลุงเลื่อนมาสัมผัสปลายคางของเธอเบาๆก่อนยกขึ้นมาสบตา ลุงจะไม่รับผิดชอบความรู้สึกของเมย์แต่จะรับเมย์ไว้ทั้งคนแทน เมย์นิ่งดวงตาเบิกกว้างใจเต้นแรงราวกับเพิ่งรู้ว่าไฟที่เธอจุดเล่นๆมานั้นมันอาจลามมาถึงตัวเธอจริง หาหะ เธอกลืนน้ำลายเสียงแผ่วลงแทบไม่ออกจากปาก และลุงพัด ลุงมองเธอนิ่งๆแล้วผ่อนลมหายใจก่อนปล่อยมือและยิ้มบาง หาหะ ไปล้างหน้าเสเดี๋ยวลุงค่อยสอนใหม่ตอนเย็น เขาลุกเดินจากไปปล่อยให้เมย์นั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงพร้อมหัวใจที่สั่นไปทั้งตัว เธอหลุดเล่นแล้วจริงๆแต่ใจดันยิ่งเต้นแรงกว่าเดิมอีก อกของลุงอุ่นกว่าผ้าห่มผืนไหน ฝนเริ่มเทลงมาในยามเย็นขณะเมย์ยังคงช่วยลุงพัดเก็บของอยู่ที่กระท่อมปลายนาห่างจากบ้านพอสมควร ลุงเรารีบกลับกันเถอะเดี๋ยวหนูไม่สบาย รอฝนซาก่อนนะเมย์จะวิ่งตากฝนกลับไม่ได้เดี๋ยวลื่น ทว่าเมย์ดื้อเธอวิ่งฝ่าสายฝนลงจากกระท่อมไปหยิบหนังสือที่ลืมไว้ใต้ต้นกล้วยและสิ่งที่ตามมาก็ไม่ใช่แค่ร่างกายเปียกฝนแต่เป็นแค่ตัวร้อนจัดหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง คืนนั้นเมย์นอนอยู่ในกระท่อมที่ลุงจัดมุมพักชั่วคราวให้ห่มผ้าบางๆบนฟูกที่วางบนพื้นไม้ลมเย็นปะทะจากด้านนอกแต่เหงื่อเม็ดเล็กๆกลับผุดบนหน้าผากของเด็กสาว ลุงพัดนั่งเช็ดตัวให้เงียบๆด้วยผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นมือของเขาค่อยๆลูบไปตามต้นคอไล่ลงมาต้นแขนอย่างนุ่มนวลที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ แต่เขาไม่รู้เลยว่าเมย์รู้สึกตัวอยู่ตลอด ทุกจังหวะที่ผ้าสัมผัสเธอกลั้นใจไว้แทบไม่อยู่ แล้วทันใดนั้น เธอครางเบาๆพร้อมเสียงเรียกที่ทำให้ลุงใจสั่นวูบ ลุงพัด หืมเขาขานรับเบา หาหะ เมย์ค่อยๆขยับตัวช้าๆซุกหน้าเข้าไปที่แผงอกของลุงแขนเรียวเล็กพาดเข้าที่เอวของเขาแน่นอย่างคนหมดแรง หนูหนาวกอดหน่อยได้ไหมหนาวเหลือเกิน เสียงเธอแหบพร่าเหมือนคนละเมอแต่สัมผัสกลับแนบแน่นไม่ใช่ฝันเลย ลุงพัดชะงักมือที่กำลังเช็ดตัวหยุดนิ่งหัวใจเขาเต้นแรงขึ้นกว่าทุกครั้ง หน้าเด็กสาวแนบซุกเข้ากับอกเขาเสื้อกล้ามบางของเมย์เปียกเหงื่อและแนบลูบไปกับตัวจนแทบจะเห็นทุกส่วนเว้าโค้ง เขาหลับตาแน่นพยายามควบคุมสติทั้งหมด แต่กลิ่นกายของเมย์เสียงที่เธอครางเรียกชื่อเขาเบาๆเหมือนละเมอมันแทบจะพังสติของเขาลงหมด เมย์อย่าทำแบบนี้ลุงไหวก็ไม่ใช่พระอิทธพระปูนเขากระซิบเบาๆตรงหูเธอ อย่าเล่หนูนะคะหนูไม่ไหวแล้วหนาวแล้วก็เหงา ประโยคนั้นเหมือนประตูสุดท้ายในหัวใจของลุงถูกเปิดออก เขาค่อยๆโอบเธอกลับแน่นแนบอกห่มผ้าให้อย่างประคบประงมแล้วแนบแก้มกับขมับของเธอเบา หาหะ ถ้าเมย์ยังไม่หายดีลุงจะไม่ทำอะไรแต่ถ้าเมย์ยังอยากซาบอกลุงอยู่แบบนี้ เขาหยุดคำพูดไว้แค่นั้น เพราะในวินาทีนั้นเสียงหัวใจของทั้งคู่ มันดังเกินคำพูดไปแล้ว ถ้าไม่คิดอะไรจะจูบหน้าผากหนูทำไม ภายในกระท่อมไม้ที่มีเพียงแสงตะเกียงลางๆและเสียงฝนที่ยังตกพรำๆข้างนอก เมย์หลับตาแน่นซุกอยู่ในอกลุงพัดแต่ในใจเธอกลับไม่สงบเลย เพราะทุกคำที่ลุงกระซิบกับตัวเองในความเงียบ เธอได้ยินหมดชัดเจนจนไม่กล้าหายใจแรง ทำแบบนี้ไม่ได้เธอยังเด็กเกินไป แต่ลุงก็ห้ามใจไม่อยู่แล้วจริงๆทำไมต้องเป็นเราทำไมต้องใจสั่นเวลามองหน้าเมวพัด เมย์ได้ยินเสียงเขาสูดหายใจลึกแล้วริมฝีปากอุ่นของเขาก็ประทับลงบนหน้าผากเธออย่างแผ่วเบา อย่าทำให้ลุงรักเธอเลยเมย์เพราะถ้ารักเมื่อไหร่ลุงจะไม่ยอมให้เธอไปไหนอีก วินาทีนั้นน้ำตาของเมย์ไหลซึมออกจากหางตา ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะดีใจเกินจะเก็บไว้ เธอค่อยๆลืมตาแล้วกระซิบกลับด้วยเสียงแผ่วเบา แล้วถ้าหนูไม่อยากไปไหนอีกล่ะคะ ลุงพัดชะงักเหมือนโลกหยุดหมุน เขามองใบหน้าของเด็กสาวที่เคยคิดว่ายังเด็กคนนั้น ตอนนี้ดวงตาของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว มันทั้งมั่นใจอ่อนหวานและเต็มไปด้วยความรักที่ใส่เขาไว้ทั้งใจ เมหนูได้ยินเหรอ ได้ยินหมดเลยค่ะรวมถึงตอนที่ลุงจูบหน้าผากด้วยเมพูดพร้อมรอยยิ้มซุกซนแล้วเอานิ้วจิ้มอกเขาเบาๆลุงคิดว่าแอบหวานแล้วหนูจะไม่รู้เหรอ ลุงถอนหายใจแรงพยายามดึงตัวเองออกห่างแต่เมคว้าแขนเขาไว้แน่น ลุงหนีทำไมกลัวหนูเหรอคะ ลุงกลัวว่าจะทำให้เมเสียใจ แต่หนูไม่เคยรู้สึกปลอดภัยกับใครเท่านี้เลยนะคะ เมพูดเสียงสั่นดึงแขนเขาให้กอดเธออีกครั้ง หนูอยากอยู่ตรงนี้อยู่ในอกลุงในทุกวัน ลุงพัดหลับตาแน่นเขาไม่พูดอะไรอีก เพียงแค่โอบเด็กสาวแน่นขึ้น แนบจมูกลงข้างแก้มเธอแล้วพูดเสียงทุ้มข้างหูว่า ถ้าเมย์ยังพูดแบบนี้อีกลุงจะไม่ทนแล้วจริงๆนะ เมย์หลุดหัวเราะแต่แววตาเธอกลับอ่อนหวานจนลุงเกือบห้ามใจไม่อยู่ เธอยกหน้าขึ้นชิดเขาอีกนิด งั้นก็ไม่ต้องทนสิคะ ละเมอซบไออุ่น สายฝนยังคงโปรยเม็ดอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เมย์นั่งตากฝนกลางทุ่งนาอยู่นานเพียงเพราะน้อยใจในบางคำพูดของลุงพัด ลุงบอกให้เธอมีสมาธิอ่านหนังสืออย่ามัวแต่มองตาคนติว คำพูดที่ฟังเหมือนไม่มีอะไรแต่กลับแทงใจเมย์จนชา เด็กสาวกลับมายังกระท่อมคนเดียวเปียกปอนตั้งแต่หัวจรดเท้า ร่างเล็กๆนั่นนั่งซบข้างเสาไม้มือสั่นไหวเพราะพิษหนาวซึมเข้ากระดูก เวลาผ่านไปไม่นานลุงพัดก็วิ่งเข้ามาพร้อมร่มในมือ เมย์ทำอะไรของหนูตากฝนอยู่ได้ยังไง เมย์ไม่ได้ตอบอะไรนอกจากสะอื้นเบาๆแล้วส่ายหน้า ใบหน้าเธอซีดมือเย็นเฉียบจะลุงใจหาย เขารีบอุ้มร่างเธอวางบนฟูกผืนบางในกระท่อม รีบนำผ้าขนหนูมากางบังร่างแล้วถอดเสื้อเปียกออกจากตัวเธอด้วยมือสั่น หาหะ เมย์อย่าหลับนะลูกหายใจช้าๆนะเดี๋ยวลุงเช็ดตัวให้ มือหยาบของผู้ชายวัยกลางคนแตะผิวเนียนขาวของเด็กสาวอย่างเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ น้ำจากผ้าชื้นเย็นลูบผ่านลำคอหน้าผากแขนและแผ่นหลัง ลมหายใจของเมย์เริ่มสม่ำเสมอขึ้นแต่ยังไม่ฟื้น เขานั่งเฝ้าเธอข้างฟูกใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก แล้วในวินาทีนั้นเมย์ก็ละเมอเบา หาหะ อือลุงอย่าไปไหนหนูหนาว เธอพลิกตัวเข้าหาเขาแขนโอบรัดรอบเอวแล้วซุกหน้าลงที่หน้าอกเขาอย่างไว้วางใจ ลุงพัดตัวแข็งทื่อมือแทบไม่รู้จะวางไว้ตรงไหน ใจเขาสั่นกว่าเด็กสาวในอ้อมแขนเสียอีก เมหนูจะรู้ไหมว่าทำลุงแทบบ้าเขากระซิบเสียงแหบพร่า ลุงโน้มตัวลงจูบหน้าผากเธอแผ่วเบาแล้วลูบผมเธออย่างอ่อนโยน อย่าทำแบบนี้สิลูกลุงใจไม่ดีเลย แต่ถึงจะพูดแบบนั้นแขนของเขากลับโอบเธอแน่นขึ้นอย่างห้ามใจไม่อยู่ เขานั่งกอดเธออยู่แบบนั้นทั้งคืน ปล่อยให้สายฝนเป็นพยาน ว่าหัวใจของชายคนหนึ่งพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์ ปัทใจเมื่อแม่มาเยือน เสียงฝนหยุดโปรยปลายท้องฟ้าค่อยๆสว่างขึ้น แต่บรรยากาศในกระท่อมปลายนากลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด จู่ๆประตูไม้ก็ถูกเคาะแรงๆพร้อมเสียงเรียกที่คุ้นเคย เมย์เปิดประตูหน่อยเร็ว เสียงหญิงสาวทรงอำนาจเรียกอย่างเร่งรีบ เมย์สะดุ้งเธอรีบลุกขึ้นแต่งตัวอย่างรวดเร็ว แล้วเปิดประตูออกไปพบกับแม่ของเธอเอง แม่มาได้ยังไงคะเมย์ถามเสียงสั่น แม่ของเมย์มองไปรอบๆกระท่อมอย่างไม่ไว้ใจ สายตาของเธอทิ้งระเบิดความไม่พอใจ แม่มาหาเมนะลูกและแม่รู้ทุกอย่างแล้วว่าเมไปอยู่ที่นี่กับลุงพัด เมกลืนน้ำลายตาก็เริ่มร้อนเผา แม่เรา ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแม่ตัดบทเสียงแข็งแม่ไม่อนุญาตให้เมย์อยู่ที่นี่เมย์ยังเด็กมากยังไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายที่อายุห่างกันขนาดนี้ ลุงพัดที่ยืนอยู่เงียบๆข้างๆเพิ่งก้าวออกมา ใบหน้าของเขาดูจริงจังและหนักแน่น คุณผมรู้ว่าคุณเป็นแม่ของเมย์และผมเคารพคุณมาก เขาพูดช้าๆแต่มั่นคงแต่ผมรักเมย์จริงๆและตั้งใจจะดูแลเธอให้ดีที่สุด แม่ของเมย์ชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะเบ้ปากและส่ายหัวแรง หาหะ รักแค่คำพูดเท่านั้นแหละ ผู้ชายอย่างคุณจะเข้าใจหัวใจเด็กผู้หญิงอย่างเมย์ได้ยังไง เมย์ต้องเรียนหนังสือต้องมีอนาคตไม่ใช่มาติดอยู่กับผู้ชายที่อายุมากแล้ว เมย์สะกิดลุงพัดเบา หาหะ ลุงอย่าทำให้แม่โกรธนะคะ ลุงพัดหันมายิ้มบางๆให้เมย์แล้วพูดต่อ ผมไม่ต้องการอะไรจากเมย์นอกจากความสุขและความปลอดภัยของเธอ ถ้าแม่ยังคิดแบบนี้เมย์กล้าเถียงหนูจะพิสูจน์ให้แม่เห็นว่าความรักของเรามันจริง แม่ของเมย์กัดฟันเธอหันหลังแล้วเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก เมย์ยืนจ้องตามแม่ด้วยน้ำตาคลอ แม่หนูจะไม่ยอมแพ้ค่ะ ลุงพัดจับมือเมย์ไว้แน่น เราจะผ่านมันไปด้วยกันเมย์ กลับมาพร้อมคำตอบและลูกชายของเรา ลมเย็นของฤดูเก็บเกี่ยวพัดผ่านต้นข้าวทองอาราม ลุงพัดยังอยู่ที่กระท่อมปลายนาเดิม ทุกเช้าเขาจะเดินมานั่งตรงม้านั่งใต้ต้นไม้ ที่ที่เคยนั่งติวหนังสือให้เด็กสาวคนหนึ่งเมย์ของเขา สี่ปีผ่านมา เธอหายไปแบบไม่มีคำลา ไม่มีจดหมายไม่มีเบอร์ไม่มีแม้แต่ร่องรอย แต่เขาก็ไม่เคยโกรธเธอเลย นอกจากโกรธตัวเองที่ปล่อยให้เธอไปโดยไม่บอกว่าเขารักเธอขนาดไหน ลุงนั่งทอดสายตามองทุ่งนาพลางถอนหายใจ แต่แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นจากด้านหลัง คุณลุงคะ เสียงหวานที่คุ้นเคยแต่โตขึ้นทุ้มนิดๆแต่นุ่มละมุนเหมือนเมื่อก่อน ลุงพัดหันขวับ หัวใจหยุดเต้นไปชั่ววินาที เมย์ยืนอยู่ตรงนั้น ผมยาวสลวยแต่งตัวเรียบง่ายแต่ยังคงสวยเหมือนเดิม แต่ที่ทำให้เขาตาค้างคือเด็กชายตัวเล็กที่เกาะชายกระโปรงเธอไว้แน่น นี่เมย์ย่อตัวลงลูบหัวลูกชายเบาๆลูกของลุงคะ หาอะไรนะ ลุงพัดยืนนิ่งอ้าปากค้าง หนูว่าไงนะเมย์ลูกของลุง เด็กชายตัวน้อยเงยหน้าขึ้น มีดวงตาเหมือนเขาอย่างกับถอดแบบ และทันใดนั้นเองโลกทั้งใบของลุงพัดก็สั่นสะเทือน เมย์เดินเข้าไปใกล้พูดเสียงเบาน้ำตาคลอ คืนฝนนั้นหนูมีเขา เธอหันไปมองลูกชายหนูไม่กล้าบอกใครหนูไม่อยากให้ลุงต้องเสียชื่อเสียง หนูเลือกหายไปหนูเรียนต่อทำงานพาร์ทไทม์ทุกอย่างที่พอจะทำได้ แล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยคนเดียวหนูไม่เคยโทษใครเลยนะคะหนูเลือกเองเพราะหนูรักลุง ลุงพัดน้ำตาคลอไม่รู้จะโกรธหรือจะกอดเธอก่อนดี แต่สุดท้ายก็พูดออกมาเสียงเข้ม แล้วทำไมไม่บอกลุงเลยสักคำว่าเมฮะ หนูรู้ไหมว่าลุงทรมานแค่ไหนที่ไม่รู้ว่าหนูอยู่ที่ไหนปลอดภัยไหมสบายดีหรือเปล่า เมย์เดินเข้าไปกอดเขาแน่นแนบอก หนูขอโทษหนูผิดเองทุกอย่างลุงจะโกรธหนูก็ได้จะไม่ให้อภัยก็ได้ แต่หนูกลับมาแล้วและหนูอยากให้ลูกได้มีพ่อที่แท้จริงของเขา เด็กชายวิ่งเข้ามากอดขาข้างหนึ่งของลุงพัด ลุงลุงคือพ่อเหรอครับ เขาเงยหน้าถามตาโตแป๋ว น้ำตาที่พยายามกลั้นไว้ไหลอาบแก้มลุงทันที เขาทรุดลงกอดเด็กชายแน่นและกระซิบข้างหูเขา ใช่ลูกพ่อเอง เสียงสะอื้นเสียงหัวเราะเบาๆผสมกันในอ้อมกอดสามคน ไม่มีคำใดอธิบายความสุขนี้ได้เลย หลังจากวันนั้นเมย์กับลูกชายก็ย้ายมาอยู่บ้านลุงพัด ทั้งหมู่บ้านซุบซิบช่วงแรกแต่เมื่อรู้ว่าเมย์เรียนจบเกียรตินิยม และลูกชายก็เลี้ยงมาดีเยี่ยมไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีก ลุงพัดเองก็ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไป เขาขอเมย์แต่งงานในบ่ายวันหนึ่งที่กระท่อมหลังเดิม ด้วยแหวนเงินเรียบๆและคำพูดง่ายๆว่า ขอบคุณที่กลับมาให้ลุงได้เป็นทั้งผัวและพ่ออย่างที่ลุงควรจะเป็นตั้งแต่วันนั้น ช่อดอกไม้จบบริบูรณ์ ช่อดอกไม้ กระท่อมปลายนาที่รอรัก เพราะความรักที่แท้ไม่ต้องอยู่ใกล้ทุกวัน แค่ไม่หายไปจากใจก็เพียงพอแล้ว